นี่ไงล่ะเอ้ยเอ้ยโอ้โหทันปะวะ เพื่อนแล้วขึ้นมานี่ไงล่ะอืมเรียบร้อยโอ้โห Wemby หรอ ย้อนความไปคลิปที่แล้วนะครับผมได้สร้าง build วิกเตอร์เวมบันยาม่าขึ้นมานะครับหรือว่าเป็นร่าง Clone ของวิกเตอร์เวมบันยาม่านั่นเองนะฮะแล้วเราก็ได้อัปเกรดเขาไปถึง เจ็ดสิบห้า overall เลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเขาลองไปเล่นใน NBA เกมจริงๆครับแล้วแม่งโหดมากๆฮะแต่วันนี้เป็นคลิปสุดพิเศษครับเพื่อนๆเพราะว่าวันนี้ครับผมร่าง Clone ของเราจะไปเจอร่างจริงครับผมเหตุผลก็เพราะว่าเกมต่อไปของเรานะครับเพื่อนๆเราจะเจอกับวิกเตอร์เวมบันยาม่าจริงๆที่อยู่ในทีมสเปอร์สนั่นเองฮะแต่ก่อนที่เราจะไปเจอศึกใหญ่ครับอย่างที่ผมสัญญากับเพื่อนไว้นะครับว่าคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับและผลตอบรับดีนะครับผมจะอัปเกรดร่างโคลนของวิกเตอร์เวมบันยาม่าให้ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับและคลิปที่แล้วเพื่อนๆกดไลค์ไปถึงสามร้อยไลค์ครับโอ้โหตบมือ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ฮะเราจะไปอัปเกรดวิกเตอร์เวมบันยาม่าให้ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแต่ว่าผมมีแค่ สองพัน วี ซี ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดือนนี้ผมกินมาม่าเอาได้ฮะ โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็มีทั้งหมด เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน วี ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาไปอัพ attribute ของเรากันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมอัพอะไรดีวะหลังจากที่เล่นนะครับผมนะคิดว่านะครับเราควรอัพไอ้สองตัวนี้ให้เต็มก่อนนะครับ strength กับ vertical นะครับเพราะมันเป็นส่วนสำคัญในการเข้าไปทำแต้มข้างในของผมมากๆนะเพราะฉะนั้นผมจะยัดให้เต็มก่อนนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันแพงไหมนะ สามหมื่นห้าพัน โอเคเราค้างตรงนั้นไว้ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคผมว่าสิ่งต่อไปที่เราต้องอัพก็คือ close shot กับ post control นะแต่เราลองไปดู post shot ก่อนครับ post shot เนี่ยมันแพงมากๆเลยนะครับในเกมนี้นะโอเคเราจะดูได้ได้ถึงเท่าไหร่นะครับผมโอ้ได้เต็มเหรอโอ้โอเคโอเคถ้าได้เต็มก็ค้างไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมโพสผมจะค้างไว้ด้วยนะโพสผมยังไม่เอาเพราะผมอัพ close shot ไปเต็มแล้วเรามาดูที่ three point ดีกว่าฮะสองอันได้ไหมสามอันโอเคงั้นอัพ three point ให้เต็มไปเลยแล้วกันนะฮะโอเคแล้วผมก็คิดว่าตัวนี้ offensive rebound ยังไม่โหดขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเพิ่ม offensive rebound ของตัวนี้ให้เพิ่มขึ้นไปนะครับแล้วเรามีอยู่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เราก็เพิ่มได้ถึง เจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อย โอเคครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผม เจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อย วี ซี การก้าวไปอีกขั้นของร่าง Clone Wemby ของเรานะครับผมโอเคฮะไปฮะก็ตอนนี้นะครับเราเป็น แปดสิบสอง overall แล้วนะครับผม Rim Protector ของเราหรือว่าร่าง Clone ของ Wemby ของเรานะครับแต่ก่อนอื่นครับผมขอปรับเวลาเป็น สิบนาทีก่อนนะรอบก่อนมันเร็วไปนะครับแล้วก็ความยากเกม difficulty ผมจะเพิ่มเป็นหนึ่งระดับนะครับเพราะถือว่าเราเนี่ยก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับมาครับผมผมขอเอาบอลก่อนเลยนะ tip off แบบ Wemby นี่ไงล่ะร่าง Clone ชนะไป นี่ steal ครับจกไปหนึ่งทีฮะไป ไปเพื่อนเอ้ย corner ได้ครับเรียบร้อยไม่ Wemby ไม่มากันหรอ เนี่ย มาเดมาเด เออทำไรอ่ะ Wemby มาเด มาเดมาเดเออ fake หรอยังไงจะเล่นหรอยังไงนี่ไงล่ะ พวกลูกนี้ผมน่าจะตัดในได้ครับวิ่งแจ๊บหนึ่งทีแล้ววิ่งในครับเดมอนกิตเร็วๆเพื่อนโอเคสวยงามครับขึ้นง่ายๆไปฮะนี่ Curry ได้บอลแล้วยังไงฮะวิ่งกลับมาที่เราก่อนลอง mismatch ครับเราดันโพสได้เลยฮะลูกนี้ เร็วๆหน่อยเดี๋ยวสามวิเพื่อนแล้วขึ้นมานี่ไงล่ะยังดัน Wemby ไปอ่ะโอ้โห เฮ้ย Wemby เดี๋ยวก่อน โอ้โห เร็วมากฮะ ตามไม่ทันจริงๆฮะติอุ้ยจับ mismatch อยู่นะ เข้าในแน่ใจแล้วเหรอ โจนแน่ใจแล้วเหรอ เข้าในอ่ะ สกรีนให้ Wemby ติดสกรีนสวยงาม เราวิ่งในลูกนี้ สวยครับลูก Curry ขอบคุณที่ส่งมา and one ครับผม ขอ free throw ลูกนี้ เรียบร้อยกรีนไป โจนวิ่งมาครับ ส่งให้วิกเตอร์เวมบันยาม่าครับ เข้าใน เอ้ย โอ้โห step back ใส่ผม โอ้โห พิเทวิกเตอร์ โอ้โห โดนดิ เฮ้ย มาช่วยไม่ทัน เอ้ย ได้อยู่ โอ้โห ตัวนี้มาเอ้ย Wemby slip ถูกอีกละ นี่ไงเราต้องการให้ได้ครับ อีกลูกหนึ่งก็มาเหอะ มันแต่มันได้ rebound ตลอดเลยเว้ย โอเคได้แล้ว <laughs> มาดิ มาดิ Wemby เหรอ บี้ Wemby เหรอ ได้ตบแล้วเว้ย เอาดิ เอาดิ Wemby เอ้ยเอ้ย โอ้โห ทันปะวะ โอ้โห เฮ้ย ตอนนี้ quarter สองห้าทีผมไป สิบห้า แต้ม สิบ rebound ได้ double double แล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่าจริงๆก็คือ Wemby สิบแปด แต้ม สิบ rebound นะครับ ก็คือยังโหดกว่าผมอยู่ดีนะ <laughs> ร่างจริงยังเอากว่าอยู่ดีนะฮะ สกินนี่คิดพอ ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ เข้าในครับ Wemby Wemby ไม่อยู่แล้วไง คอลินมา คอลินมาเดมาเด Wemby ไม่อยู่แล้ว Wemby ไม่อยู่แล้วครับ สนามนี้เป็นของผมแล้วฮะ มาเพื่อน โอ้โห แล้วหลุดมาอย่างงี้ก็โดนดิ เฮ้ย โอ้โห ผมรับบอลยาวอีกแล้ว กดผิดนะ กดผิด <laughs> กดผิดแต่ได้ผลไหม กดผิดแต่อ่ะได้ผลเฉยฮะ ส่งมาดิ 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 ของหวานเลยฮะ ของหวานเลย แล้วพอเขาดับมาทีมผมก็ส่งให้เคลดิครับ รออะไรอ่ะ แล้วเคลก็ได้ wide open shot ไปฮะ เฮ้ย พี่พอมา ขอเลย ขอเหอะคนเนี้ย มันขนมเกินอ่ะ มันขนมเกิน นี่มัน มัน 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 มันขนมเกิน มันขนมเกิน อันนี้เป็น rookie leaderboard นะครับ Wemby ยังนำผมอยู่นะครับ แต่สักวันหนึ่งครับ ร่าง Clone คนนี้ฮะ จะชนะตัวจริงให้ได้ครับผม ตอนนี้ Wemby กลับมาแล้วนะครับใน quarter ที่สามอุ้ย โอ้โห Wemby ผมเลยแบบไฟขึ้นหรือเปล่านะฮะทำให้ผมแบบเล่นดีหรือเปล่า หรือเปล่า เฮ้ย Wemby เดี๋ยวก่อน โอ้โห ผมวิ่งไม่ทันว่ะ ไปครับเดมอนนะ ส่งไปที่ Curry ครับ ลูกนี้ เฮ้ย เรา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 โอ้โห วางสามคะแนนหรือเปล่า อือหือเอาแต่เป็นสองฮะ โอ้โห Wemby ฮะ มา Wemby เจอ Wemby ฮะ Wemby เจอ Wemby Wemby เจอ โอ้โห Curry ครับสกรีนให้ผม เอ้ยผมสกรีนให้ Curry พูดผิด อือหืออย่าบอกนะว่าอู้ my god four point play ครับ Curry เราฮะ เราคือวิ่งไล่ Wemby ฮะ อย่าให้หลุดไปได้ครับ Wemby มาเด Wemby มาเดเออโอ้ Wemby เอ้ย อื้อหือมันโหดไปไหนวะ
You could say the Spurs are in development mode.
Wemby ครับ เรากระโดดการสุดตัวแล้วฮะเฮ้ยเรามันนี่ไงล่ะ
Said there's a lot of potential, a lot of new opportunity.
โดนบล็อกไปดิ
Just got to make sure we're growing each game and maturing.
ทีมเทคโอเวอร์ ฮะโอ้โห สกรีน วิ่งเข้าในแล้วลูกนี้ โอ้โห ลูกนี้ นี่ไงล่ะ ดังยัดข่วงไปฮะ เจนก่อนนะ อย่าเพิ่งเล่นนะ อย่าเพิ่ง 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 อื้อหือเอาโดนดิครับ ลูกนี้ spin move ไปหนึ่งทีแล้วขึ้นยัดหน้าไปอย่างนี้ฮะสกรีนครับ สวยๆไป คิดพอเอามาก่อนได้ อืม เรียบร้อย โอ้โห โดนคืนบ้างแล้วว่ะ เฮ้ย เอาแล้วผมผมผมเม่อไง ผมเม่อเอ้ยแต่ไม่ได้ว่ะไปฮะไปไป Wemby ตามไม่ทันแล้ว Wemby ตามไม่ทันแล้วไปไปขึ้นนี่ไงล่ะ พอลินครับข้างนอกว่างผมมาช่วยกันทันครับลูกนี้ สวยงามครับไป ไปฮะตรงนี้เอาแล้วเราว่างสามคะแนนขอสักลูกหนึ่ง Energy ยังไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่ครับเอ่อ Curry ส่งให้เราครับส่งกลับไปที่ Curry โอ้โหลูกนี้สวยๆเลยครับผมตอนนี้ผมอาจจะพยายามพยายามเก็บ triple double ให้ได้นะครับเพราะตอนนี้แต้มกับ rebound เรานำโด่งแต่ว่า assist เรายังต้องการอีกสี่นะครับผม take over passing เพื่อนๆเอาเว้ยโอ้โห Wemby โหดเกินอ่ะมันพิ้วเกินอ่ะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเราบินไปบล็อกคะ ไป Curry เอา assist ให้หน่อยสวยครับผมสกรีนมา เรียบร้อยครับไปเดมอนกรีนหลุดเข้าในไปขึ้น Wemby ฮะเอ้าโดน steal เอ้า Wemby Wemby เราโดน steal ครับไปเดมอนกรีนเอา assist ให้หน่อย มาเพื่อน เราหลุดอุ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาแต่เอาเดมอนกรีนหลุดไปลูกนี้ขึ้น Wemby เหรอ Wemby นี่ไงล่ะ Wemby หรอ Wemby หรอผมผมผมแล้วส่งออกลูกนี้เดมอนกรีนยิงดิยิงเลยเออมั่นใจไปเลยมั่นใจไปเลย Wemby ครับใช้ชุดเลยให้ชุดเลยให้ชุดเลยนี่ไงล่ะหมดความมั่นใจแล้วนายอ่ะ เข้าในได้ผมอะผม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 ขึ้นอย่างนี้เลยอะเออโอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกมนี้ครับสี่สิบแต้มสิบเอ็ด rebound ยี่สิบเจ็ด assist นะครับโอ้โหบอกเลยว่าตบ Wemby นะแต่ผมบอกเลยว่า Wemby โหดเหมือนกันนะเอาจริงละเกมนี้ Wemby โหดเหมือนกันนะครับ Wemby นะครับทำไปสามสิบหกแต้มยี่สิบ rebound นะครับสาม steal สองบล็อกนะครับผมส่วนเราทำไปสี่สิบแต้มยี่สิบเจ็ด rebound สิบเอ็ด steal สอง steal ห้าบล็อกนะครับโอเคผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ episode นี้นะครับ episode พิเศษที่เราไปเจอกับร่างจริงของเรานะครับผมก็เราชนะไปในรอบนี้นะครับแต่นี่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันไม่ได้แปลว่าผมเก่งกว่า Wemby เพราะว่าเราจะต้องก้าวไปอีกขั้นและไปเล่นความยากที่ยากกว่านี้และเจอ Wemby ร่างโหดจริงๆอีกทีหนึ่งในอนาคตข้างหน้านะครับผมแล้วก็การชนะเกมเดียวไม่ได้แปลว่าผมเก่งกว่าเขานะครับผมยังไงเราต้องดูหลายๆเกมนะครับผมแต่วันนี้ครับเราชิงชัยชนะไปผมก็ดีใจแล้วนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนจบนะครับถ้าอยากให้ร่างโคลนของ Wemby นะครับหรือว่ารีวิวบัญญามาไปในขั้นต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ